รายงานสรุปผลการปฏิบัติงานสายครูผู้สอน รอบ 6 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึง 30 กันยายน พุทธศักราช 2565 ส่วนที่ 1 ข้อมูลของผู้รับการประเมิน นายกิตติคุณวารกูล ตำแหน่งครู ยังไม่มีวิทยฐานะ วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิตคอมพิวเตอร์ศึกษา สอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนพังทุยพัฒนศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ส่วนที่ 2 ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่ ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้อมูลการสอนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 การจัดการเรียนการสอน 14.16 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย 8 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1.2 การจัดการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1.1 ถึง 1.3 ได้มีการดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้วิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษาและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ เพื่อให้สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด และตรงกับบริบทของสถานศึกษาและผู้เรียน 2. จัดทำหน่วยการเรียนรู้แบบบูรณาการ ได้แก่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ตัวชี้วัดที่ 1.4 สร้างหรือพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้สร้างสื่อในการจัดการเรียนการสอน เช่น Google Sites และมีการนำแอปพลิเคชันและเว็บไซต์การเรียนรู้ที่เกี่ยวข้อง สอดคล้องกับเนื้อหาบทเรียน มาปรับประยุกต์ใช้เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่หลากหลาย และกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ในการวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีวิธีการที่หลากหลายทั้งในรูปแบบออนไลน์ และแบบแผนตามที่วิชาการกำหนด มีการเก็บข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล จัดทำปพ.5 ในโปรแกรม Excel ก่อนนำไปประกาศผลในระบบ SGS ตัวชี้วัดที่ 1.6 ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียนเรื่อง การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย รายวิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ด้วยสื่อการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศที่ผิดวิธี จนนำมาสู่การแก้ไขการเรียนรู้และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ 1.7 จัดบรรยากาศห้องเรียนที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ปรับปรุงบรรยากาศห้องเรียน ทั้งในระบบออนไซต์และในระบบออนไลน์ ส่งเสริมการพัฒนาผู้เรียนใช้การเรียนรู้รูปแบบผสมผสาน ผ่านเว็บไซต์ห้องเรียนออนไลน์ เพื่อการศึกษา นักเรียนสามารถเรียนรู้ทบทวนได้ตลอดเวลา โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ด้านการส่งเสริมและการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้บริหารจัดการชั้นเรียน และจัดทำข้อมูลสารสนเทศชั้นเรียน จัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยคัดกรองนักเรียน เยี่ยมบ้านนักเรียน ประชุมผู้ปกครองนักเรียน ให้คำปรึกษาและดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด ตัวชี้วัดที่ 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ข้าพเจ้าได้ประสานงานกับภาคีเครือข่ายในการจัดโครงการบำบัดผู้เรียนที่ติดสารเสพติด ร่วมกับฝ่ายปกครองโรงพยาบาลน้ำพองและรพ.สต.พังทุย ในกิจกรรมการบำบัดเพื่อนำผู้เรียนกลับสู่ห้องเรียน โรงเรียนพังทุยพัฒนศึกษา ตัวชี้วัดที่ 2.3 การปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานกิจการนักเรียน ได้มีการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและรายงานต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อร่วมหาแนวทางแก้ไขร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง 2. ข้าพเจ้ารับผิดชอบดูแลงานโสตทัศนูปกรณ์และระบบอินเทอร์เน็ต เว็บไซต์ของโรงเรียนเพื่อสนับสนุนอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้และกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องของทางโรงเรียน และข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่อื่นๆตามคำสั่งของโรงเรียนอย่างเคร่งครัด ตัวชี้วัดที่ 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ การจัดประชุมผู้ปกครอง การเชิญผู้ปกครองรับทราบและหาแนวทางแก้ไขปัญหาพฤติกรรมของนักเรียน ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนที่มีปัญหาการเรียนรู้ผ่านระบบออนไลน์ และเสนอแนวทางแก้ไขปัญหาและปฏิบัติ มีการประสานงานกับภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ 3. ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมโครงการในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และโรงเรียนกำหนดอย่างต่อเนื่อง และได้รับการนิเทศติดตามการจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาระที่ 4 ส่วนที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ คุณธรรม จริยธรรมสำหรับข้าราชการครู ข้าพเจ้ามีระเบียบวินัยปฏิบัติตนตามกฎข้อบังคับของทางโรงเรียนเสมอ แต่งกายสุภาพเรียบร้อยเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน มาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามมาตรฐานจรรยาบรรณวิชาชีพครู ผ่านการปฏิบัติงานในสถานศึกษา มีน้ำใจต่อเพื่อนร่วมวิชาชีพและผู้เรียน เจตคติต่อวิชาชีพครู ข้าพเจ้าตระหนักและเชื่อมั่นในวิชาชีพครู เห็นคุณค่าไม่สร้างความเสื่อมเสีย มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้านำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์ทุกวันพระ ตามแนวปฏิบัติโรงเรียนวิถีพุทธพระราชทาน ความภาคภูมิใจในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ครูโรงเรียนพังทุยพัฒนศึกษา ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นคนดี เก่ง มีปัญญา และยินดีที่เป็นส่วนหนึ่งในการหล่อหลอมผู้เรียนให้เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมตลอดไป